ลองจินตนาการว่ากำลังก้าวเข้าสู่โลกที่การปะทะกันของดาบเสียงกลองศึกและเสียงคำรามที่ไม่ยอมแพ้ของจิตวิญญาณของชาติ ไม่ได้ถูกนำโดยกษัตริย์หรือแม่ทัพแต่โดยสตรีผู้ที่ปฏิเสธที่จะให้แผ่นดินของตนตกอยู่ในเงื้อมมือของผู้รุกราน นี่ไม่ใช่เพียงแค่ภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์แต่เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่าชะตากรรมของชาติบางครั้งอาจอยู่ในพระหัตถ์ของราชินีผู้ที่กล้าท้าทายทุกความคาดหมาย ในวิดีโอนี้เราจะเดินทางลึกเข้าสู่เรื่องราวอันน่าทึ่งของบรรดาพระราชินีนักรบแห่งแผ่นดินไทย สตรีผู้ที่มีพระนามสลักอยู่ในผืนผ้าแห่งมรดกอันภาคภูมิของสยามพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ปกครองด้วยสิทธิ์ในสายเลือด หรือผู้ดูแลบัลลังก์หากแต่เป็นผู้นำผู้แข็งแกร่งผ่านสมรภูมิผู้ที่ความกล้าหาญวิสัยทัศน์ และการเสียสละได้กำหนดยุคสมัยเรื่องราวของพระองค์ยังคงเป็นหลักฐานอันมีชีวิตว่าภาวะผู้นำไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเพศ หากแต่ด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นและพลังที่จะปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดพระราชินีเหล่านี้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่ามาก กองทัพที่ใหญ่กว่ามากและอุปสรรคที่ดูเหมือนจะไม่อาจเอาชนะได้แต่พระองค์กลับพลิกสถานการณ์แห่งสงครามด้วยกลยุทธ์ จิตวิญญาณและศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนในประชาชนของพระองค์เมื่อเราคิดถึงพระมหากษัตริย์ภาพที่มักผุดขึ้นมาในใจคือภาพของความหรูหราการทูตและการปกครองจากความปลอดภัยในพระราชวัง แต่สำหรับบรรดาพระราชินีนักรบแห่งแผ่นดินไทย พระราชวังไม่ใช่ป้อมปราการแห่งความสุขสบายหากแต่เป็นเวทีแห่งการต่อต้านสตรีเหล่านี้ทรงสวมเกราะ ทรงขี่ช้างศึกและทรงต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนในช่วงเวลาที่ปั่นป่วนที่สุดในประวัติศาสตร์สยาม ชีวิตของพระองค์ไม่ได้ถูกจารึกด้วยการปกครองที่นิ่งเงียบแต่ด้วยการต่อต้านที่เข้มแข็ง ซึ่งทุกการตัดสินใจอาจหมายถึงความอยู่รอดหรือการล่มสลายของอาณาจักรความจริงแห่งรัชสมัยของพระองค์นั้นทั้งสร้างแรงบันดาลใจและชวนให้ถ่อมตน เตือนให้เรารู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากมงกุฎหรือพระนามศักดิ์สิทธิ์แต่จากการเสียสละและความรับผิดชอบ พลังของพระองค์ไม่ได้ถูกวัดเพียงด้วยการศึกที่ทรงทำหากแต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่พระองค์ถือไว้ความเชื่อว่าความเป็นอิสระและวัฒนธรรมของประชาชนมีค่ามากกว่าชีวิตเอง นี่คือหัวใจของบรรดาพระราชินีนักรบเปลวไฟที่ยังคงลุกโชนในหน้าประวัติศาสตร์ไทย แต่ละพระราชินีมีเรื่องราวของตนเอง แต่เมื่อรวมกันพระองค์ทั้งหลายเป็นเสมือนสายใยแห่งความเข้มแข็งที่ไม่แตกสลายพระองค์กลายเป็นผู้พิทักษ์สยามในยุคที่ผู้ลุกลานจากต่างชาติและความปั่นป่วนภายในคมคูจะฉีกทำลายโครงสร้างของชาติ บางพระองค์ทรงนำกองทัพเข้าสู่สนามรบโดยตรงพระวรกายที่ปรากฏบนสมรภูมินั้นสร้างแรงบันดาลใจให้นักรบต่อสู้อย่างเต็มกำลังเกินกว่าที่เคยมี บางพระองค์ทรงใช้อำนาจแห่งการทูตและกลยุทธ์อันแยบยลแสดงให้เห็นว่าสงครามไม่ได้ชนะด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยพระสติปัญญาของผู้นำที่เข้าใจศิลปะแห่งการอยู่รอดพระองค์ทรงต่อสู้ไม่ใช่เพื่อเกียรติยศหรือความทะเยอทะยานส่วนพระองค์ แต่เพื่อปกป้องมาตุภูมิวัฒนธรรมและประชาชนพระนามของพระองค์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ และเรื่องราวของพระองค์ยังคงดำรงอยู่อย่างรุ่งโรจน์เป็นสัญญาณนำทางถึงความหมายของการยืนหยัดต่อสู้อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ลองจินตนาการถึงสนามรบเมื่อหลายร้อยปีก่อนที่ซึ่งควันและฝุ่นโหมกระจายขึ้นสู่ท้องฟ้าทหารเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดและท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นคือราชินีผู้ไม่สั่นไหวและไม่หวาดกลัวประทับบนหลังช้างศึกทรงบัญชาการกองทัพด้วยพระสุรเสียงที่ก้องกังวานเหนือความโกลาหลการปรากฏพระองค์เพียงลำพังก็เพียงพอที่จะจุดประกายจิตวิญญาณที่อ่อนล้าเพื่อเตือนกองทัพว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อชัยชนะแต่เพื่อการอยู่รอดศักดิ์ศรีและเสรีภาพช่วงเวลาเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการศึกแต่เป็นสัญลักษณ์ของเจตจำนงไม่ยอมจำนนของสยามและในขณะที่ประวัติศาสตร์มักมอบแสงสปอตไลท์แก่กษัตริย์พระราชินีก็เตือนเราเช่นกันว่าสตรีก็ได้แบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ในการพิทักษ์จิตวิญญาณของชาติและพระองค์ทำเช่นนั้นด้วยพระปรีชาที่ยอดเยี่ยมแต่พระอิทธิพลของพระราชินีนักรบไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในสนามรบพระองค์ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมหล่อหลอมคุณค่าของความเข้มแข็งความสามัคคีและความรักชาติที่ยังคงสะท้อนอยู่ในสังคมไทยจนถึงปัจจุบันมรดกของพระองค์ถูกถ่ายทอดในเรื่องเล่าถูกเฉลิมฉลองในเทศกาลและได้รับการเคารพนับถือในฐานะมรดกทางประวัติศาสตร์อันภาคภูมิของไทยพระองค์คือร่างแทนของจิตวิญญาณไทยที่ไม่ยอมแตกหักมีไหวพริบและกล้าหาญต่อหน้าอันตรายและด้วยพระราชกรณียกิจพระองค์ไม่ได้เพียงเปลี่ยนชะตากรรมของอาณาจักรแต่ยังเปลี่ยนการรับรู้เกี่ยวกับความเป็นผู้นำอีกด้วยพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าหน้าที่ของราชินีไม่ใช่เพียงการรักษาบัลลังก์แต่คือการแบกรับภาระของการอยู่รอดของชาติทั้งหมดแม้ว่าจะหมายถึงการนำทัพจากแนวหน้าของสงครามก็ตามเมื่อเราหวนคิดถึงเรื่องราวของพระองค์เราถูกเตือนว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่การรวบรวมวันที่และเหตุการณ์หากแต่เป็นเรื่องเล่าอันมีชีวิตของความกล้าหาญและการเสียสละพระราชินีนักรบแห่งแผ่นดินไทยสอนเราว่าความกล้าหาญไม่ได้ถือกำเนิดจากความง่ายดายแต่จากความทุกข์ยากพระองค์สอนเราว่าภาวะผู้นำไม่ได้เกี่ยวข้องกับการครอบงำหากแต่เกี่ยวกับการรับใช้และที่สำคัญที่สุดพระองค์สอนเราว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ได้ถูกวัดด้วยตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์หากแต่วัดด้วยการกระทำที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นแล้วรุ่นเล่ามรดกของพระองค์ไม่ได้ถูกจำกัดไว้ในบันทึกโบราณหากยังคงเป็นแรงบันดาลใจแก่ชาวไทยในปัจจุบันและแม้กระทั่งผู้คนที่อยู่นอกเหนือพรมแดนของไทยผู้ที่เห็นในพระองค์เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่าความมุ่งมั่นและความกล้าสามารถไปได้ไกลเพียงใดในการปกป้องมาตุภูมิดังนั้นทำไมคุณควรอยู่กับเราจนถึงตอนจบของเรื่องนี้เพราะสิ่งที่คุณจะค้นพบไม่ใช่เพียงบันทึกของราชินีและสงครามหากแต่เป็นความจริงเหนือกาลเวลาที่ว่าความกล้าหาญไม่มีขอบเขตว่าจิตวิญญาณของมนุษย์นั้นแข็งแกร่งที่สุดเมื่อมันปฏิเสธที่จะยอมแพ้และว่าสาระสำคัญของภาวะผู้นำคือการยืนหยัดอย่างสง่าผ่าเผยแม้เมื่อความพ่ายแพ้ดูเหมือนจะไม่อาจหลีกเลี่ยงได้พระราชินีเหล่านี้เตือนเราว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยบุรุษในชุดเกราะเพียงอย่างเดียวแต่ยังถูกสร้างโดยสตรีที่ใช้ทั้งดาบและปัญญาเขียนเรื่องราวใหม่ของความหมายแห่งการปกครองเรื่องราวของพระองค์ไม่ใช่เพียงเสียงสะท้อนเลือนรางจากอดีตที่ถูกลืมหากแต่เป็นเสียงเรียกนิรันดร์สู่ความเข้มแข็งความทรหดและแรงบันดาลใจ และเมื่อเราปิดการเดินทางครั้งนี้ อย่าได้ลืมว่าบรรดาพระราชินีนักรบแห่งแผ่นดินไทยนั้นเป็นมากกว่ามหากษัตริย์ มากกว่าผู้นำพระองค์คือผู้พิทักษ์วิญญาณของชาติคบเพลิงแห่งเสรีภาพ และร่างแทนของจิตวิญญาณที่ยืนยง ความกล้าหาญของพระองค์ยังคงเป็นอมตะอิทธิพลของพระองค์ไม่อาจสั่นคลอนและมรดกของพระองค์คือเครื่องเตือนใจนิรันดร์ว่า แม้ท่ามกลางพายุร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์พลังของราชินีก็สามารถปกป้องอาณาจักรทั้งปวงได้ คำสุดท้ายบรรดาพระราชินีนักรบแห่งแผ่นดินไทย